สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ มีไซส์กระถางสี่กับไซส์กระถางหกนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ เอ็ม เอส นะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ สนใจโทร แอดไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูราคาห้าสิบบาทก่อนนะคะ ห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะคะนี่ มงกุฎดอกส้มนะคะ ต้นที่หนึ่งมงกุฎดอกส้มห้าสิบบาท ต้นที่สอง ศิลาหุ้มทองนะคะห้าสิบบาท ต้นที่สามเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะห้าสิบบาท คุณยายขอเร็วหน่อยเพราะว่าโทรศัพท์คุณยายอัดคลิปนานไม่ได้ นี่เก้าทับนะคะเก้าทับป้ายนะคะห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้ไก่นะคะห้าสิบบาทไซส์โตแล้วนะคะ แล้วก็ธาตุบางแก้วนะคะ แต่ธาตุบางแก้วน้องยังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็ เก้าทับนะคะเก้าทับด่างแบบนี้นะคะห้าสิบบาท แล้วก็หนึ่งตะวันพันดาวนะคะ เป็นบอนกัดสี ห้าสิบบาท แล้วก็มณีล้อมเพชร แผงนะคะนี่ด่างนะคะ ต้นที่หนึ่งห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรแผงต้นที่สองห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรแผงต้นที่สามห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้กัดสีตอนโตนะคะ คุณยายไม่รู้จักชื่อ แล้วก็สองฝั่งโขง เท้าฮีรันแผงนะคะ น้องไม่ป้ายน้องก็จะแดง แล้วต้นนี้มงกุฎจักรพรรดินะคะห้าสิบบาท ต้นนี้เก้าทับนะคะเก้าทับด่างห้าสิบบาท ต้นนี้พรเจ้าสัวด่างนะคะ มีสองต้นห้าสิบบาท องค์หญิงทอฝันห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรแผงห้าสิบบาท เท้าฮิรันพนาศูนย์ห้าสิบบาทต้นที่สอง เอาไปก็อัพไฟนะน้องโยงแล้วเนี่ยคุณยายผูกเชือกไว้ แล้วก็เท้าลำไพนะคะนี่ป้ายนะคะ ไซส์โตแล้วห้าสิบบาท แล้วก็ฮิริพุนชัยนะคะห้าสิบบาท ลูกไม้ใบกลมน้ำตาลป้ายเขียวนะคะห้าสิบบาท คุณยายไวหน่อยนะคะ โทรศัพท์คุณยายมันไม่ค่อยดีถ้าอัดนานแล้วเดี๋ยวมันจะลง คลิปไม่ได้นะคะ นี่ต้นห้าสิบบาท ต่อไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาท โชคล่ำซำด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โตแล้วนะคะ แล้วก็ ลูกไม้ป้ายชมพูแบบนี้นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ หน้าชมพู แต่น้องจะต้นเล็กหน่อย เจ็ดสิบบาท แล้วก็ พรเจ้าสัวป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบบาท องค์หญิงทอฝันนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ป้ายนะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วมาดูราคาร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบรักเอยด่างเหลืองนี่นะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ บัวสวรรค์อยู่ในไซส์กระถาง ห้าจุดเจ็ด นะคะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ ทรัพย์พูนผลด่างทุกใบนะคะ ไซส์กระถางหกนะคะ ต้นนี้ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็โวเคโนอยู่ในไซส์กระถางสี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาท แล้วโวเคโนอยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็สาวนครชัยศรีหน้าทองใบใหม่หลอดใหม่น้องมาแล้วนะคะ อยู่ในไซส์กระถางหก ต้นนี้ ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็สาวนครชัยศรีนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ ไซส์แม่พันธุ์อยู่ในไซส์กระถางหกด่างทองมาแล้วนะคะ เหลืองทอง ต้นนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ น้องจะโตกว่าต้นนี้ ต้นนี้น้องก็เหลืองทองหลอดใหม่น้องมาแล้ว แล้วก็สาวนครชัยศรีต้นนี้ นี่นะคะ เหลืองทอง แต่ใบนี้น้องจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ เป็นใบเบี้ยไม่เป็นไรนะคะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ นี่ นี่นะคะ ด่าง นี่ใบใหม่น้องด่างสวยเลยนะคะ ใบนี้น้องจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ แล้วต้นนี้โวเคโนแผงนะคะ นี่ ใบใหม่น้องมาเหลืองสวยเลยนะคะ น่าจะเริ่มมีหัวแล้วเพราะคุณยายเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ โวเคโนแผง แล้วก็ต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์หน้าทองน้ำตาลนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ เพราะว่าน้องน่าจะมีหัวแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้ว แล้วต้นนี้บัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์กระถางหกนะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ แต่ใบนี้น้องมีตำหนินิดหน่อยโดนหนอนแทะ แล้วก็ต้นนี้กิตติมาศเจนจิลานะคะ อยู่ในไซส์กระถางหก ต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ คุณยายออกมาจากตู้เนี่ย น้องก็เลยจะคอพับๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเช้ามาน้องก็จะสดชื่นเหมือนเดิม แล้วก็ต้นนี้เศรษฐีปีชวดนะคะ อยู่ในไซส์กระถางหก หลอดใหม่น้องมาก็ออกเหลืองน้ำตาลทองแล้วนะคะเนี่ย ต้นนี้สี่ร้อยบาทนะคะ แล้วต้นนี้ต้นสุดท้ายนะคะ ลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะเนี่ยป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ใบใหม่น้องนะคะ คุณยายน้องมาจากตู้ คอน้องก็เลยจะพับๆหน่อยนะคะ ต้นนี้สามร้อยนะคะ สวยมากลูกไม้ปลาคาร์ฟ ถ้าท่านไหนรับเดี๋ยวคุณยาย up size เป็นไซส์หกให้นะคะ ลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะ สวยมาก เป็นบอนใบกลมนะคะเนี่ย สามร้อยบาท ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ถ้าต้นห้าสิบบาทคุณยายขอช่วย F คุณยายสามต้นขึ้นไปนะคะ เพราะว่าคุณยายแพ็คใส่ตะกร้านะคะ ค่าอุปกรณ์ ค่าตะกร้า คุณยายขอ F สามต้นขึ้นไปนะคะ ถ้าท่านไหนรับต้นละห้าสิบบาทนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ กดนิ้วโป้งเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ